กว่านะครับ อะไรริปโป้เหรอริปโป้เอาแล้ว
ร่วมระบำกันค่ะ
หมีว่า key หลักของหมีจริงๆที่ชนะอาจจะเป็นเตียอุยเนี่ยแหละตีโคตรแรงเลยเนี่ยนี่ครับพอเตียอุยตีก็จูลงไอกวนอูได้เก็บเลยครับ และอย่างคือกวนอูหมีค่อนข้างถึกด้วยแหละมันก็เลยอยู่ได้ครับ นี่ครับเจอจูลงนี่ทีเดียวหายแล้วก็ทำให้ไทเบิลเข้าไปอีกทีนี่จูลงแค่สี่ดาวเองแล้วเนี่ยนี่ถ้าเกิดจูลงดาวเป็นลุงนะ <laughs> เนี่ยจูลงกับกวนอูแม่งโคตรทีเด็ดเลยอะแต่ว่า
เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่หนึ่งเท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึงสามเท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในสามก๊กแฟนตาซี เอ้ยไม่ใช่เออเอ้ยไม่ใช่แฟนตาซีสามก๊ก New Force นะครับ หายหน้าหายตาไปวันหนึ่งเลยคือโอ้โหไปเล่น New Force วันเหนื่อยมากครับ ปรากฏว่าวันนี้อยู่ดีได้ที่หนึ่งเฉยเลยคืองงมากเลยนะหมีได้ยังไงปกตินี่คือสู้ที่หนึ่งคุณ ที เอช โอ ที เอช ไม่ได้นะ ชนะแบบมึนๆแต่ว่าหมีไปดูแล้วชนะเพราะจู่โล่งนะครับเผื่อใครจะปั้นทีมจกได้นะครับ เอ้ยจกโนหนึ่งนะเฮ้ยไม่ได้เลย ดูตอนนี้เขาไปกันหกล้านเลยหมีไม่ได้เล่นวันหนึ่งก็คือตามไม่ทันแล้วเนี่ย เอ่อคือที่จะให้ดูก็คือหมีชิงชัยเก้าแดนได้ที่หนึ่งเนี่ย ทีมเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆติดอยู่ top หกสิบเนี่ยมันจะจับเข้ามาอยู่แล้วครับ แล้วทีนี้ก็คือจับมาสู้ใช่ไหมปรากฏว่าเฮ้ย คือจริงๆหมีไม่ปกติหมีก็ได้ประมาณ top สอง top สามแต่หมีชนะได้ไงไม่รู้ก็เลยเอาขออนุญาตมาให้ดูแล้วกันครับ คิดว่าเป็นแนวทางแล้วกันเห็นไหม คุณ ที เอส โอ ที เอช นี่ปกติเขาที่หนึ่งนะแต่หมีชนะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูทีมครับหมีบอกเลยนะกวนอูกับโจโล่งโนหนึ่งแน่นอนนะครับนี่นี่นี่ เตียวหุยนี่ช่วยเยอะมากเพราะว่าเนี่ยปล่อยเยาะเย้ยไปเห็นไหมลกซุนมันโดนมันโดนเผาครับ ไม่แรงเลยนะเห็นไหมซุนเซ็กหมีบอกเลยเนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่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 ค่อยแรงเลยแต่ว่าซุนเซ็กก็อาจจะเอาไป เอ่อด้าน P ด้าน พี วี อี มากกว่านะครับอะไรริปโป้เหรอริปโป้เอาแล้ว
ร่วมระบำกันค่ะ
หมีว่า key หลักของหมีจริงๆที่ชนะอาจจะเป็นเตียอุยเนี่ยแหละตีโคตรแรงเลยเนี่ยนี่ครับพอเตียอุยตีก็จูลงไอกวนอูได้เก็บเลยครับ และอย่างคือกวนอูหมีค่อนข้างถึกด้วยแหละมันก็เลยอยู่ได้ครับ นี่ครับเจอจูลงนี่ทีเดียวหายแล้วก็ทำให้ไทเบิลเข้าไปอีกทีนี่จูลงแค่สี่ดาวเองแล้วเนี่ยนี่ถ้าเกิดจูลงดาวเป็นลุงนะ เนี่ยจูล่งกับกวนอูแม่งโคตรทีเด็ดเลยอะแต่ว่าหมีวางตรงตำแหน่งได้เปรียบด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู top สอง top สามแล้วกัน เนี่ยหมีแพ้เขาได้ยังไงวะคุณไออะไรเนี่ยยีซ่าห้าเนี่ยหมีไม่น่าแพ้เลยอ๋อทีมจกเหมือนกันนะ เวนรูปทีรูปแบบทีมเดียวกันเลย <laughs> ปกติทีมแกไม่ได้วางแบบหมีนะเอออ๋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 อของหมีของข้างขวาของเขาซ้าย อ๋อเขาไปเล่นงอ ผสมงอใช่ไหม ผสมงอไม่ค่อยเก่งนะอ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับนี่ไงโดนสวนไปหายไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีว่ากวนอูอัดแม็กไปได้เลยยังไงก็เก่งครับเนี่ยดูดิ
ร่วมระบำธรรมชาติ
ขงเบ้งครับนี่ขงเบ้งไม่ได้อัพดาวนานมากแล้วเนี่ย เตียวอุยตีแรงชิบหายเลยตีแรงกว่าไอ้นี่อีกอะซุนเซ็กอะเนี่ยเตียวอุยอัดทำได้เลยครับตัวเทพสายฟรีแน่นอนอ้าวเวนมีฟันพลาดโอ้โหเราก็เลยตายก่อนนี่นี่เองแต่ไม่เป็นไรครับเรามีนี่หมีบอกเลยนะจริงๆโอกาสแพ้หมีแพ้เยอะกว่าจูล่งหมีก็โดนชามเห็นปะ แล้วมันชนะได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหจูล่งบอกกูทำอย่างเงี้ยนี่ไงหายสองครับไอ้เชี่ยมันหลบคู่เลย เนี่ยแล้ว พลิกเพราะจูล่งอีกแล้วครับอย่าประมาทเตียวจูล่งครับบอกเลย ดีไม่ดีถ้าจูล่งดาวพอบอกกวนอูอาจจะเก่งกว่าด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าข้อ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 ดีเลยคือมันตีทะลุเนี่ยแหละ ตีทีโดนสองกวนอูจะได้แค่หนึ่งเนี่ยแหละ นี่ครับเตียวอุ้ยขอเปิดก่อนเลยขอชิมลางก่อนเอ้ยว้านี่จะทำอะไรสุดยอดนี่เสียบเข้าไปครับเออซุนเซ็กเรียบร้อยตัว damage เขาตายหมดไง มีว่าเขาเขาเขาน่าจะช็อกกันอ่ะเขาพลังมากกว่าหมีทุกคนไม่เขาคงไม่คิดว่าน่าจะแพ้ได้นะ แต่นี้หมีบอกได้เลยนะหมีแทบหมีหมีแทบไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มีเกมทำตอนนี้หมีเล่นอยู่สิบเกมหมีเล่นไม่ค่อยไหวแล้วเอาพูดแบบตรงๆเลยนะเมื่อวานเล่นแฟนตาซีวันนี้มีสามก๊กไร้พ่ายอีกโอ้โหเล่นไม่ไหวจริงๆครับเหนื่อยมาก เตียวอุ้ยเอาให้มันเจอหน่อยเตียวอุ้ยนี่ไงสามเบิ้ลนี่นี่เตียวอุ้ยทุบขี้แตก เออไม่ตายอีก ถึกจริงๆเลย ไอตัว ตี้หมีมีข้อเสียหนึ่งคือตัวซับหมีไม่ได้อัพเลยครับเดี๋ยวต้องไปทำจริงๆไม่ไหวอะ ตกลงไม่ตายใช่ไหมโอเคจูลงขอ ultimate เลยแล้วกันมา ต้องตายแล้วแหละจังหวะนี้ทวนมังกรอาญาสวรรค์ทีมนี่ไงท่านขงเบ้งเหรอ เอออะคืออืมเรียบร้อยครับก็อะไรเอามาให้ดูแหละว่าทีมจกนี่ มีว่าทีมจกนี่ พี วี พี เก่งนะเอออาจจะ พี วี อี อาจจะสู้ด้านงอไม่ได้แต่ถ้า พี วี พี นี่ต้นๆแน่นอนนะครับดูทีมหมีได้เลยอันนี้งบแค่ประมาณพันกว่าๆเท่านั้นเพื่อนๆสามารถเล่นตามได้ทุกคนแน่นอนครับเนี่ยเอาไปเล่นตามได้เลยทีมหมีเนี่ยงบน้อยแต่ พี วี พี ที่หนึ่งได้ยังไงก็ไม่รู้นะ เอ่อที่จะทำใช่ป่ะตอนนี้ ว่าจะไปทำหัวโตเอามายืนกันหน้าเพราะว่าตัววีรบุรุษหมีเยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมากินให้หัวโตแบบลุงยาวไปเลยแล้วไปยืนอยู่ข้างหน้าฮิวแรงๆหน่อยครับ ไม่งั้นตัวมันทำไม่พอ เนี่ยเรามีว่าจะเอาหัวโตไปสุดจัดประหลัดบอก ใครไม่บอกหมีบอกเองเอ้ยไม่เกี่ยวเลย ปัญหาคือดาวคู่ตัวมันเยอะจริงเนี่ยดูหัวโตที่หมีทำแม็กได้เลยมั้งเนี่ยเพราะว่าหมีเปิดซ้ำได้โคตรเยอะเลย อ่ะไม่พออีกแล้ว ร้านรับรายวันร้านตลาด อ่ะโอเคครับก็เอาเป็นแนวทางนะแต่ว่าหมีก็เออ ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่แต่คืออาจจะไม่จริงจังแล้วครับเพราะว่าหมีมีงานทำเกมหมีเยอะมากครับถ้าใน step นี้นี่เดี๋ยวหมีบอกต่อเลยนะถ้าเกิดสมมติปั้นหัวโต max เนี่ยหมีจะเอาแทนเล่าปี่ครับเผื่อใครจะแพทตามตามก็ได้เนี่ยตามนี้เลยเนี่ย แต่ว่าจะเอาจูล่งจะเอาเล่าปี่ต่อก็ได้แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องปั้นหนักหน่อยเพราะว่าเราต้องปั้นจกหลายตัวไงก็ลองดูแล้วกัน แต่ถ้าเกิดมาในเวนี่เห็นป่ะถ้าถ้าเรารวมทุกตัวอัดไปตัวเดียวหัวโตน่าจะเขียวสามสี่เขียวเลยครับมันก็จะดีกว่าฮิวที่สามสี่แสนนะเออมีว่าดีกว่าไม่งั้นก็ต้องมานั่งกินทรัพยากรเนี่ย ข้อดีของการใส่เล่าปี่คู่กับจูล่งคือถ้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดจูล่งเพื่อนๆอัดไฟ อัดไฟสักสามสี่ห้าดาวนะหมีว่าแทงแทงทีเดียวไอตัว damage ที่อยู่แถวสองตายหมดแน่นอนครับเนี่ยแหละคือข้อดีเลย จริงๆพี่ก็ว่าจูล่งนะเนี่ยเอาแบบพูดตรงๆเลย อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับเผื่อจกท่านใดจะเอาไปเล่นก็สามารถจัดได้ งบราคาแค่พันบาทกว่าๆเท่านั้นเองแต่ว่าตบได้หมดครับบอกเลย อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนนะเกมนี้หมีไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วด้วยแหละเออทำไปหมดแล้วจริงๆมันมีสัตว์เทพแต่สัตว์เทพมันก็เกี่ยวกับการเติมเงินอยู่ดีอ่ะอัดเยอะๆอัดเยอะๆแค่นั้นเองมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะสำหรับคอนเทนต์เนี้ยนะ คือรูปแบบเกมมันก็เป็นในส่วนการเติมเงินซะซะสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะหมีก็เลยเบื่อๆเหมือนกันเอาจริงๆอ่ะ เออเตี่ยอุยมาดิพลังเยอะดิอ่ะ เดี๋ยวไปแล้วครับ ข้อดีของโจ๊กอีกอย่างหนึ่งเผื่อใครจะเล่นก็คือว่าอะไรครับโจ๊กมันไอ้นี่ตัวแจกเยอะมากเลยเนี่ยจูล่งก็แจกตัวหนึ่งเนี่ยทำตันได้เลยครับเนี่ยโจ๊กเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยนะ อีกนิดนึงก็ได้แล้วเนี่ย ได้อีกตัวหนึ่งก็ทำแม็กได้เลยครับประมาณนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ